ตอนนี้เราก็อยู่สกายวอล์กนะครับ เริ่มมีจัด แสงสีกันพอสมควรแล้วนะ ฝั่งนู้นก็มีดูอันไหนก่อนนะ ดูหน้าสยามดิสก่อนแล้วกัน นี่เราอยู่สยามดิส สวยงาม คนเยอะมาก สวยปะ สยามดิสนะครับคนเยอะแยะ ใส่แมสด้วยนะ หน้าหอศิลปะวัฒนธรรมก็มีคอนเสิร์ตมี เล่นดนตรี แต่ไม่ได้ลงไปหรอกนะ ไปดูหน้าบำคลองดีกว่า นี่บำคลองเซ็นเตอร์ MBK เซ็นเตอร์ นะครับ มุมนี้ก็ กำลังทำ ตึกใหม่อยู่ เนี่ยสวยปะ อันนี้สภาพปัจจุบันเลยนะ ดูดิ รถโคตรเยอะ <laughs> หน้าบำคลองก็มีออกบูธ นะยังไม่ได้ไปเดินเลยตอนนู้นก็ทำก่อสร้างอยู่ ตึก สยามสเคปสวยมาก เดี๋ยวเดินไปดูหน้า บำรุงคลองหน่อยว่าจัดบูธจัดไฟยังไงบ้าง เดี๋ยวจะไปดูไฟที่ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ต่อนะไม่รู้จะไปไหวเปล่านะ เราก็จะแอบถ่ายสาวๆไปด้วย อันนี้สวยปะ อ่ะอันนี้ก็ไฟแบบ simple simple นะ ไฟ หลักๆจะอยู่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ ไม่รู้ตรงนี้มันเดินได้ถึงไหนอะ เห็นมีงานตรงนู้นด้วยอ่ะ รถติดเลย เป็นไงสวยปะ สาวๆเยอะครับเนี่ย มีอะไรให้ถ่ายปะ อ๋อมีงานน่ะตรงโน้น ไปถ่ายงานดีกว่านะ ข้างบางบุญครองมีงานด้วย มอนสเตอร์อะไรสักอย่าง คนเยอะมากเลย ดูนี้ดีกว่า อันนี้เป็นหน้ามาบุญครองนะก็มี ของกินเพียบ ของกินเพียบครับโหเยอะลิบๆเลยเอาดิ โหลิบๆเลยอ่ะ ของกินเพียบเลยครับ ถ่ายดูคร่าวๆนะเดี๋ยวไป หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ต่อ